สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ข่อยกับยายมา เบิ่งป่ามื้อนี้ซุ่มข่อยได้ป่าเลยพี่น้อง เอายายเอาถุงใส่บัดนี้ ซุ่มเจ้ามาเบิ่งป่ากับข่อยมื้อนี้มาริมแม่น้ำมื้อนี้ได้ป่าเลยพี่น้อง ป่าตัวบักแง่เลยพี่น้อง รายงานสดจากประเทศฟินแลนด์นะครับผม เบิ่งดูยายเก็บป่า
อืม
อุ้ยตัวใหญ่บ่ยาย
อืม
สิอ่อนบ่
อืม
คุณนะ ปลาอะไรอ่ะปลาอะไรอ่ะ
ปากเก๋ปากเก๋
ปลานั่นให้ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ให้ไงครับซุ่มไข่โอ้ยถือทรงข่อย
นี่มันคือแบบ เฮ็ดกันยังหลายคือเก่าอยู่
หลายบ่เฮ็ดนะ
อืม
คุณยายเก็บเอาปลานะครับผม ระวังมันตกเด้อ ดูถุงปลาดิ ไหนบ่ยายระวังเสียเข้า ป่า รายงานสดในประเทศฟินแลนด์นะครับผมมาที่ริมแม่น้ำวันนี้ได้ปลานะครับผม ดักกระสังไว้จำไม่ได้ไหมคลิปที่แล้วที่คุณยายเอาขนมมาล่อเหยื่อไว้ได้ปลาตัวใหญ่มากเลยวันนี้ นะครับผม
มันสิบ่กัดคนสิตัวใหญ่ปานนี้
กัดยุติ
กัดแล้ว
อุ้ยเป็นตาย่านแท้ กันกัดกับโบกล้าจับนั่นเด้อระวังเด้อ ปลาอหย่างนี่ยายมันคือเป็นเมียงกันสั่น จับมัน <laughs> ยกขึ้นด้วยโชว์ขึ้นด้วยน่ะ โอ้ได้ปลาตัวบักง่ายด้วยเว้ย ปลาอหย่างนี่ ปลาอหย่างกินโลด โอ้ได้ปลานะครับผมมือนี้ เอาเปิดถุงเนี่ย เดี๋ยวเสียมือเอาเนี่ยลงมาอีกนะยายเนาะ
จ้ะ
เอาเยอะซะอีก ปลาใหญ่มากเลยนะครับวันนี้ ได้ปลาได้เท่าไหร่กี่ตัวน่ะ
หก
ปลาทองมันคือสีมันคือทองเหลืองมาหมาสีเนาะ
ปากเก๋
1 2 3 4 5 ตัว
ปากเก๋
อันนี้ปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผมตัวใหญ่เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมใส่กระชังเดี๋ยววันนี้ใส่อีกเดี๋ยวก็มาดูเรื่อยๆนะครับผมก็ได้ปลาเรื่อยๆสวัสดีครับฟินแลนด์ครับผมแดนปลาไหล